เป็นอีกครั้งนะครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องพบกับความล้มเหลวในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพอนับตั้งแต่ย้ายออกจากบาร์เซโลนามาเป็นเวลา สิบ ปี เจ้าตัวยังไม่เคยพาทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ถ้วยบิ๊กเอียร์ได้อีกเลย โดยครั้งล่าสุดนะครับที่เป๊ปทำได้สำเร็จต้องย้อนไปถึง สิบเอ็ด ปีในศึกไฟนอลที่เวมบลีย์เมื่อฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ราวกับโชคชะตากลั่นแกล้งครับเพราะหลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าขุมกำลังในทีมเป๊ปคุมอยู่ทั้งตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนเฉียดเข้าใกล้ความสำเร็จมากเท่าไรแต่สุดท้ายก็ต้องเป็นฝ่ายผิดหวังอยู่ทุกครั้งไปครับเหมือนอย่างที่เราเห็นในเรอัลมาดริดโกงความตายไปแบบสุดเหลือเชื่อในเกมล่าสุดในทางที่จริงแล้วเนี่ยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แทบจะก้าวขาเตรียมเข้าไปเล่นรอบชิงแล้วแน่ๆด้วยซ้ำจากประตูที่ริยาดมาเรสยิงได้แต่กลับกลายมาเป็นโดนยิงแซงในนาทีบาปช่วงท้ายเกมซะงั้นครับการที่ต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นอกจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่เคยเห็นทีมได้คว้าแชมป์ยุโรปแล้วตัวเป๊ปเองน่าจะเป็นคนที่คับข้องใจและตั้งคำถามตัวเองมากที่สุดว่าตัวเขากำลังโดนคำสาปอะไรสักอย่างอยู่จริงๆหรือเปล่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือจริงๆแล้วมีที่มาการที่เป๊ปดูจะไม่มีดวงสมพงษ์กับถ้วยแชมเปี้ยนลีกอีกเลยอาจจะทำให้หลายคนย้อนนึกคิดไปถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ดิมิทรีเซลุกซึ่งเป็นเอเย่นของยายาตูเร่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในปี สองพันสิบแปด โดยเซลุกได้พูดถึงความโกรธเคืองที่ชาวแอฟริกันทั้งหมดมีต่อเป๊ปหลังจากที่เป๊ปทำแสบดองยายาตูเร่ไว้บนม้านั่งสำรองในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับซิตี้ทั้งๆที่เป็นกำลังหลักและผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรมาโดยตลอดเซลุกพูดว่าเขาบีบให้คนแอฟริกันต้องกลายเป็นศัตรูแฟนบอลแอฟริกันมากมายเลือกที่จะหันหลังให้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วด้วยซ้ำผมมั่นใจเลยว่าบรรดาหมอผีแอฟริกันจะไม่ยอมปล่อยให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาครองได้อีกเลยในช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะกลายเป็นคำสาปที่ชาวแอฟริกาทั้งหมดมอบให้เป๊ปสุดท้ายเวลาจะเป็นสิ่งที่บอกเองว่าผมพูดถูกหรือไม่แล้วเรามาดูกันในอนาคตถึงจะฟังดูเป็นเรื่องแปลกๆนะครับแต่เซลุกยังยืนกรานต่ออีกว่าสิ่งที่เป๊ปทำเพื่อพังอาชีพการค้าแข้งของยาย่าไม่ใช่แค่ความผิดพลาดแต่มันคืออาชญากรรมบูมเมอแรงจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเองในสักวันและเขาจะตระหนักได้เองว่าฤทธิ์เดชของหมอผีแอฟริกันเป็นยังไงจำคำนี้ไว้ให้ดีๆจนกระทั่งตอนนี้ครับคงต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนไม่ว่าจะยังไงเป๊ปยังคงรอโอกาสที่ตัวเองจะสัมผัสถ้วยบิ๊กเอียร์อีกครั้งต่อไปเพราะไม่ว่าใครก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าความล้มเหลวทั้งหมดเกิดขึ้นมาโดยตลอดในช่วงทศวรรษหลังเป็นเพราะปัญหาที่ตัวเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือตัวเทคนิคหรือเปล่าหรือจะเป็นคำสาปที่ยังคงคอยทำงานหลอกหลอนเส้นทางอาชีพของเป๊ปอยู่ในทุกวันนี้และเรื่องราวในวันนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกสิ่งที่คุณอาจไม่รู้ให้กาบอลDidYouKnow เป็นคำตอบให้คุณครับ